ผมคิดว่านี่จะเป็นเกมเล็กๆที่ใช้เวลาอยู่กับมันไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ผมจะได้เล่นเกมฟอร์มยักษ์ที่กำลังจะออกแต่ผมนั้นคิดผิดเกมนี้แม้จะเป็นเพียงแค่เกมอินดี้แต่คุณภาพยิ่งกว่าเกม Quadruple A เกมซะอีกผมจะ spoil ความรู้สึกที่มีให้กับเกมนี้ก่อนเลยมันให้ความรู้สึก ASMR ของความเป็นชาวประมง ASMR ของความเป็นทะเลและ ASMR ของความกลัวล่าสุดคุณได้ประสบการณ์นี้มาจากเกมไหนผมไม่รู้หรอกแต่กับเกมนี้รับประกันมันให้ครบหมดมาสิลงเรือไปกับผมผมจะบอกคุณ คุณจะได้รู้สึกแม้สักเสี้ยวหนึ่งที่ผมรู้สึกกับเกมนี้ว่าเรานั้นกำลังจะไปเจอกับอะไรเมื่อคุณเลือกที่จะเป็นชาวประมงใน Dredge เราจะได้รับบทเป็นชาวประมงสุดแสนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้เดินทางมายังทะเลแห่งนี้รู้แค่ว่าในหน้าน้ำนี้รับสมัครชาวประมงเพิ่มแต่ตะวันกำลังจะลับฟ้าหมอกปริศนาได้ปกคลุมไปทั่วพื้นที่และด้วยระยะการมองเห็นที่จำกัดเรือนั้นก็ถูกชนเข้ากับโขดหินแต่โชคดีที่ว่าเรามาชนใกล้ๆปากพาคารพอดีเราก็ได้ถูกคนแถวนั้นช่วยเอาไว้หลังจากนั้นคุณก็ต้องทำหน้าที่การเป็นชาวประมงในที่นี้เพียงลำพังยังดีที่นายกเทศมนตรีเขาได้มอบเรือลำใหม่ให้กับเราเพราะเรือที่เราขับนั้นมีสภาพย่ำแย่มากและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างตัวในหน้าน้ำนี้แต่ก่อนอื่นเลยคุณต้องใช้หนี้นายกซะก่อนแต่ในทีแรกคุณก็อาจจะสงสัยปลาที่เราจับมาสามารถนำไปขายได้ตามปกติการตกปลาก็ดูปกติแต่ราคาปลานั้นสูงเอาเรื่องโดยเฉพาะปลาที่บิดเบี้ยวแปลกประหลาดคนในที่นี้พยายามบอกกับเราใบซ้ายใบขวาถ้าทำได้กลับก่อน6 โมงเย็นเราก็จะสามารถใช้ชีวิตชาวประมงได้ตามปกติแต่ถ้าหากจำเป็นต้องไปตกปลาตอนกลางคืนอย่าไปไกลจากที่เทียบท่ามากนักหรือมีอีกคนหนึ่งที่พูดว่าหากเรือเราเสียหายไม่ว่าจากการที่แล่นไปโดนโขดหินหรือโดนจุดจุดจุดก็ตามคุณสามารถมา maintenance ได้ที่นี่ความลึกลับมันไม่ได้มาจากทะเลเพียงเท่านั้นคนเองก็พิลึกทำไมพวกเขาชอบพูดกำกวมเหมือนจะรู้อะไรแต่ก็เหมือนจะไม่รู้อะไรนอกจากคนแล้วยังมีสิ่งลี้ลับที่ขอให้เราช่วยเหลืออีกต่างหากทั้งคนธรรมดาหรือจะไม่ใช่คนก็ตามทำไมล่ะทำไมเขาถึงต้องการปลาที่แปลกประหลาดดูบิดเบี้ยวดูเป็นอะไรที่ไม่น่ารับประทานได้ผมชอบการนำเสนอที่ให้เราตีความเองคิดเองแทนที่มันจะใส่บทพูดมาเยอะๆ no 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 I hate that man ซึ่งการทำแบบนี้มันยิ่งเพิ่มความลึกล้ำเข้าไปอีกและสร้างบรรยากาศยิ่งทำให้เกมดูน่าพิศวงและเกมนี้มันก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องหลักให้ตามแบบ1 2 3 10แค่เราจะต้องสำรวจไปเรื่อยๆทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆถลำลึกไปกับเกมนี้มันก็คือเนื้อเรื่องหลักของคุณเองการเดินทางของคุณเอง ผมรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้ยินเสียงทะเลบวกกับเสียงคลื่นน้ำที่กระทบกับฝั่งหรือกระทบกับโขดหินและเสียงนกที่อยู่ตามธรรมชาติโบยบินอยู่บนท้องนภามันทำให้ผมรู้สึกจรรโลงใจแบบบอกไม่ถูกกับเกมนี้เขาก็ทำออกมาได้ถึงมากๆผมสามารถเล่นเรือไปเรื่อยๆเพื่อเสพสุขกราฟิกและเสพ immersion ที่มันมอบให้กับผมในเกมนี้ได้ทั้งวันเลยใครซื้อเกมนี้มาเพื่อคลายเครียดก็แอบตอบโจทย์อยู่แต่จะมีข้อแม้ก็คือรีบกลับเข้าฝั่งก่อนที่ตะวันจะตกดินเพราะสิ่งที่คุณจินตนาการไว้ว่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นอย่างนั้น ในบางครั้งมันอาจจะไม่มีอะไรแหละ แต่ในบางครั้งมันมี ในตอนเช้ามันก็ปกติ มันผ่อนคลายสุดๆ แต่ในตอนกลางคืนนั้นมันอึดอัดมากๆ การมองเห็นก็แคบ แถมทะเลนี้แม่งก็ไม่ปกติ แต่ถึงมันจะน่ากลัวรู้สึกอึดอัด ผมดันชอบมากๆ มันให้ความรู้สึกคนละขั้วก็จริง แต่เกมนี้มัน balance กันดี จนมันกลายเป็นความรู้สึกที่กลมกล่อม คุณต้องลองได้สัมผัสเอาเองในเกมนี้ แนะนำเป็นอย่างยิ่งหากใครชอบทะเลหรือชอบแนว Lovecraft คุณจะรักเกมนี้แบบ 100%เลย ในส่วนของ gameplay มันก็โดดเด่นไม่แพ้กับบรรยากาศของเกมนี้ มันมี progression ที่ไม่ได้ซ้ำซากเหมือน Quadruple A เกม ผมต้องนับถือ dev เกมนี้เขาอัจฉริยะมากๆ ที่รังสรรค์เกมตกปลาให้เป็นอะไรมากกว่าการตกปลา ซึ่งสิ่งแรกที่จะต้องพูดถึงก็คือระบบตกปลานี่แหละ เขาก็ไม่ได้ทำออกมาซ้ำซากเลย มินิเกมของมันอาจจะไม่ได้ยากอะไรมาก แต่ปลาแต่ละชนิดมันจะมี pattern ที่ไม่เหมือนกันด้วย และเกมนี้มันจะไม่มีการตกปลาพลาด จะมีก็แต่เสียเวลาไปเรื่อยๆ และเรื่องเวลาแน่นอนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ อย่างที่บอกไปกลางคืนมันจะอันตราย เราต้องใช้เวลาตอนที่ท้องฟ้ายังมีแสงให้คุ้มที่สุด เพราะเมื่อความมืดมิดปกคลุมท้องฟ้าไปแล้ว คุณจะมีอาการ panic ที่มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาการนี้มันจะสร้างอุปสรรคให้กับเรา จากเล็กๆ จนไปถึงภัยที่คุณไม่สามารถรับมือได้ ถ้ามันถึงขีดสุดคุณจะรู้สึกว่าตัวของคุณเองนั้นกำลังสั่น ไม่ใช่แค่เพราะว่าอาการ panic ของคุณ ออร่าความกลัวของคุณได้แผ่ออกมาทั่วทะเล จนกระทั่งสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ลีเวียธาน จะออกมารับประทานคุณ แต่ถ้าคุณอยากเที่ยวกลางคืนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องทำยังไงล่ะ มันก็คือการอัปเกรดเรือ เราก็สามารถอัปเกรดได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะจุของได้มากขึ้น หรือทำให้เราใส่อุปกรณ์การประมงที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เช่นไฟจากหน้าเรือที่จะช่วยให้อาการ panic ของเราขึ้นช้า คันเบ็ดแบบใหม่ที่ประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม พวกอุปกรณ์การประมงนั้นจะต้องผ่านการ research ซะก่อน ถึงจะสามารถหาซื้อได้ในร้านค้า point research ของเราก็ต้องขยันสำรวจหรือก็หาซื้อได้เช่นกัน กับการอัปเกรดเรือนั้นจะเรื่องมากซะหน่อย เราจะใช้ทรัพยากรที่เป็นเงินอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องหาทรัพยากรโดยเฉพาะมาอัปเกรด มันก็เป็นหน้าที่คุณที่ต้องออกไปหามานั่นเอง ผมเพลิดเพลินกับ progression ของเกมนี้ ในระหว่างที่ผมเล่นไปผมรู้สึกผ่อนคลายด้วย การตกปลาหาของมาอัปเกรด และเชื่อว่ามันจะทำให้คุณติดพันเหมือนกับที่ผมติดพันกับเกมนี้ ยังไม่พอมันยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกคุณได้นิดหน่อย มันคือพลังลี้ลับที่ได้มาจาก collector เมื่อเราเอา artifact ไปให้เขา เราก็จะได้พลังลี้ลับมาใช้ แต่แลกมากับการที่ค่า panic นั้นมันจะเพิ่มขึ้น หรือคุณเลือกที่จะไม่ใช้มันก็ได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง และอีกระบบที่ไม่พูดไม่ได้คือ Inventory Management หากคุณเล่น Resident Evil 4 ต้นฉบับมาแล้ว คุณก็จะรู้เลยว่าเกมนี้ That's what I'm talking about. That's why it is a goat. The goat. ผมจะไม่นับภาครีเมคเพราะแม่งมี auto sort ผมชอบระบบนี้เพราะมันเหมือนเป็นอีกหนึ่ง puzzle บางครั้งช่องเรามันพอแหละ แต่เราจะ manage ยังไงทำยังไงให้เราขนไปได้ ปลาแต่ละตัวนอกจาก pattern ที่ต่างกันมันก็จะกินช่องไม่เหมือนกันด้วย และนอกจากนี้เกมมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆ อย่างการตกปลาแต่ละชนิดก็ต้องใช้อุปกรณ์แบบนั้นแบบนี้ หรือเมื่อเราได้ปลามาแล้วมันก็จะมีค่าความสดใหม่ ยิ่งสดยิ่งขายได้ราคาดี หรือเมื่อเราโดน damage อะไรสักอย่างหนึ่ง ช่องบางช่องก็จะใช้ไม่ได้ ถ้าหากมันกินช่องอุปกรณ์ไป เราจะใช้อุปกรณ์นั้นไม่ได้ มีทางเดียวก็คือไปซ่อมเรืออย่างเดียว ในทั้งหมดทั้งมวลนี้เราต้องบริหารไปพ พร้อมๆกัน มันอาจจะดูเหมือนเกม puzzle มากกว่า แต่มันสนุกเพลิดเพลินมากๆ คือ progression ในการอัปเกรดอย่างเดียวก็กินไปเกือบ 10 ชั่วโมงแล้วอะนี่ไม่นับรวมถ้าเกิดอยากจะเก็บให้ครบ น่าจะมี 30 ชั่วโมงแน่นอน แถมเกมนี้ยังมี DLC เพิ่มคอนเทนต์เข้าไปอีก เพิ่มปลาใหม่ เพิ่มอุปสรรคใหม่ ประเด็นก็คือแค่บรรยากาศของเกมนี้แม่งก็คุ้มแล้วอะที่เหลือคือกำไรสำหรับผมจริงๆ ผมคิดว่าเกมนี้ควรค่าแก่การหามาเล่นสักครั้งหนึ่ง หากใครที่ดองไว้อยู่รีบหยิบมาเล่นเลย หากใครที่ยังไม่ได้ซื้อคุณซื้อเถอะเกมมันดีกว่าที่คุณคิดไว้เยอะมาก หลังจากที่ผมเล่นจบไปผมต้องการเกมแบบนี้อีก ถ้าให้ดีเลยภาค 2 ของเกมนี้ ยกระดับทุกระบบของเกมนี้ แค่นี้มันก็เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแล้ว และหลังจากนี้ถ้าคุณไม่อยากฟังเนื้อเรื่องต่อ อยากไปเล่นเองค้นคว้าเอาเองให้ปิดคลิปไปได้เลย ใน 3 2คุณอาจจะสงสัยว่าเราคือใครเป็นอะไรกันแน่ ทำไมเราถึงใช้พลังที่เหนือธรรมชาติได้ แน่นอนว่า artifact ของเราที่เราสามารถหามาได้ และนำไปแลกพลังให้กับ Collector เขาก็จะสอนวิธีใช้พลังลี้ลับให้กับเรา แต่ก่อนหน้านั้นหญิงชราที่ปภาคารณที่แห่งแรกที่เรามาเยือน นางได้เคยเตือนเราไว้แล้วก่อนหน้านั้นอย่าไปใช้พลังบ้าบอนั่น และก็อย่าไปฟังเสียงของไอ้หมอนั่นด้วย เราก็ได้แต่สงสัยว่ายายนั้นพูดถึงเรื่องอะไร เมื่อคุณบากบั่นฝ่าฟันหา artifact จนครบ และนำไปมอบให้กับ Collector เขาก็จะมอบภารกิจสุดท้ายให้กับเรา
ทีนี้ทุกอย่างก็ครบแล้วเหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายพาฉันไปยังจุดตำแหน่งในแผนที่แค่นั้นแหละ ในตอนนี้ก็แค่รอคืนที่มืดมิดโอบล้อมด้วยหมอกเย็น ในเวลานั้นแหละ เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแล้ว
เราได้พาไอ้ Collector มาด้วย หลังจากนั้นเขาได้ทำพิธีอะไรบางอย่าง มีร่างของผู้หญิงที่ลอยขึ้นมาจากห้วงทะเลลึก เรารู้สึกดีใจและอบอุ่นหัวใจเล็กน้อย ก่อนที่วินาทีสุดท้าย โลกใบนี้จะถูกกลืนกินโดยบางอย่าง แต่ถ้าหากนั่นคือนิมิตจากความฝัน เรารู้สึกสักเสี้ยวหนึ่งว่ามันไม่ถูกต้อง สิ่งที่เราควรทำคือสำรวจทะเลแห่งนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราไปเจอกับนายกเทศมนตรีคนเก่า เขาดูมีอาการผิดปกติ แถมบอกกับเราว่า
โยนทิ้งไปซะ หนังสือเล่มนั้น โยนทิ้งไปในคืนนั้น มันยังหลอกหลอนฉันทุกวี่ทุกวัน
เราก็ได้แต่ถามด้วยความสงสัยว่าหนังสืออะไร
ก็หนังสือที่นายมีอยู่ไงฉันไม่อยากจะนึกถึงมันแล้วฉันไม่อยากจะพูดถึงมัน แต่นายถ้าอยากจะรู้นักไปถามยายที่ปากผักคานซะนางรู้เห็นทุกอย่างแต่ด้วยโปรดโยนมันทิ้งไปซะ
ด้วยความที่เราไม่มีทางเลือกเราได้กลับมาหายายที่ป่าพคารและถามกับนางว่าไอ้หนังสือเล่มนั้นที่นายกเทศมนตรีคนเก่าบอกมันหมายถึงอะไรกันแน่และมันคืออะไร
นี่เธอจะถามฉันตอนนี้จริงๆเหรอ
และนางก็ได้มองเราด้วยสายตาที่เวทนาในตัวเรา
นายน่ะนะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปได้แล้วนะเพื่อประโยชน์ของตัวเอง และกับนางด้วย เบิกเนตรซะ ทำสิ่งที่ต้องทำแด่ทุกคน
ความสงสัยนั้นก็ยังไม่คลี่คลายกระทั่งเราก็ได้ไปถามผู้ที่น่าจะรู้ดีที่สุด Collector
ไอ้หนังสือนั่นมันคืออะไร มันก็คือหนังสือประวัติศาสตร์ทั่วไปนี่แหละ แกอย่ามาทำไขสือ มันคืออะไร ไขสือเหรอ <laughs> ชื่อว่านายแหละที่ทำไขสือ คงจะต้องใช้วิธีเดิมเพื่อเตือนให้นายอยู่กับลูกกับทางแล้วสิ แกไปเอาหนังสือเล่มนี้มาจากไหน แกจะไม่ได้ล่ะ เดี๋ยววันนั้นแกก็อยู่ด้วย นางก็เช่นกัน แกอยากที่จะลืม แกขอฉัน อ้อนวอนฉัน นั่นเลยคือสิ่งที่แกแทบก้มลงกราบเพื่อขอฉัน เอาหนังสือนั่นมา มันไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอก มันคือของเรา แกคิดว่าแกจะเอาไปทำอะไร แกมันน่าสมเพช พลังอำนาจอยู่ในมือแกแล้วแท้ๆ เพียงแกแค่เดินหน้าต่อไปอีกไม่กี่ก้าว แกก็จะได้เห็นนางอีกครั้ง และย้อนทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมาเป็นดังที่หวัง
คุณเห็นตรงหน้าอยู่แล้วว่าความจริง Collector มันก็คือตัวเรา ตัวเราที่จินตนาการมาเพื่อลบล้างความรู้สึกผิด อาจจะลบล้างได้แม้เพียงสักนิด ในวันที่ตัวเองกำลังจะทำอะไรลงไปในนิมิตนั้น จากคำพูดของยายยังบอกอีกว่าหนังสือเล่มนั้นนะมันอยู่กับตัวเราตลอดเวลา และยายก็พร้อมที่จะชี้จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดให้
เพื่อที่เธอจะได้จบเรื่องนี้
เมื่อเราพยายามจะโยนหนังสือนั้นลงไป แต่หนังสือเล่มนั้นมันกลับไม่ยอมง่ายๆ มันมีเสียงกระซิบเสียงเพรียกจากบางสิ่ง บอกว่าอย่าทำแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้ว
ในที่สุดผมก็โยนทิ้งมันได้ หนังสือเล่มนั้น และความกลัวของผม ทีนี้ผมก็จะได้เป็นอิสระ ผมจะไปเจอกับคุณในอีกไม่ช้านี้ ขอโทษที่ให้รอนานนะที่รัก